สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาแนะนำรถยนต์ลดราคาพิเศษเลยนะคะคันนี้ 33,000 บาทค่ะทุกท่านเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ Honda Civic โฉมเตารีดเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีเกียร์ออโต้เป็นรถปี 1995 นะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ แอร์เย็น ตามสภาพนะคะ 33,000 บาท สีสันรอบคันไม่สวยนะคะ ใช้งานได้นะคะคันนี้เนาะราคาเบาๆ ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ไปใช้งานกันแดดกันฝนกันนะคะ ราคาย่อมเยาไม่แพงนะคะทุกท่านไปใช้งานกันได้เลยนะคะ คันนี้ 33,000 บาท กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในเบาะมีขาดบ้างเล็กน้อยตามในรูปเลยนะคะ รวมๆแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ทุกท่านเพียง 33,000 บาท ติดแก๊ส LPG ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถโทรคุยกับเจ้าของรถผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยค่ะ ภาษีพรบก็ไม่ขาดนะคะ ทุกท่านมีเล่มเอกสารครบนะคะ สนใจเน็ตโทรและเดินทางไปดูรถด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ